เพชรซื้อขนมมาฝากค่ะ
พี่กินไม่ลงอ่ะ
กินหน่อยเถอะนะคะเขาว่าขนม จะเยียวยาทุกอย่าง นะคะกินหน่อยนะ นะ อร่อยไหมคะ
ไม่ว่าพี่จะพยายามพิสูจน์ตัวเองแค่ไหน แต่สุดท้ายพี่ก็เป็นได้แค่ลูก ที่ไม่ได้เรื่องในสายตาพ่ออยู่ดี
ถึงพี่จะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับใคร แต่พี่ดีที่สุดสำหรับเพชรนะคะ หรือว่า พี่เมธอยากจะให้เพชรกลับคอนโดไปด้วยเผื่อว่าเราจะ
ไม่ พี่ไม่ได้ต้องการแบบนั้น แค่เพชรอยู่กับพี่ตอนเนี้ย ไม่ทิ้งพี่ไป พี่ก็มีความสุขมากแล้ว
เพชรไม่ทิ้งพี่ไปไหนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเพชรมี ขนมที่เยียวยาทุกอย่าง แต่ว่าคราวนี้กินพร้อมกันนะคะ อืม
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น